อีกหนึ่งขนมไทยที่ใช้วัตถุดิบในการทำน้อยมากๆ ขนมบ้าบิ่นโบราณ สูตรนี้ทำง่ายที่สุดเลยนะคะ หอมหวานมันเหนียวนุ่มกำลังดีไปทำกันค่ะ แป้งข้าวเหนียวขาว หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม แป้งข้าวเหนียวดำ หกสิบ กรัม ถ้าใครไม่ใส่แป้งข้าวเหนียวดำให้ใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวขาวแทนได้เลยค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ตามด้วยน้ำเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เกลือป่น ครึ่งช้อนชา แล้วก็นวดผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีๆเลยนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วใส่เนื้อมะพร้าวทึนทึก สี่ร้อย กรัม ข้าวโพดต้มสุกหนึ่งฝัก ถ้าใครไม่ใส่ข้าวโพดต้มสุกนะคะ ให้เพิ่มเนื้อมะพร้าวทึนทึกลงไป ห้าสิบ กรัมแทนข้าวโพดนะ แล้วก็นวดผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เนื้อเขาจะข้นๆหนืดๆแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อที่ถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าเนื้อเหลวมากกว่านี้นะคะ ให้เพิ่มแป้งลงไปได้อีกนิดหน่อยนะ เสร็จแล้วไปตั้งเตา วันนี้เราใช้เป็นกระทะสี่หลุมเจ้าเก่าใบเดิมค่ะ กระทะของเราไม่ต้องทาน้ำมันไม่ต้องทาเนยนะคะ กระทะไม่ต้องรอให้ร้อนนะ ใส่ขนมลงไปได้เลยนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนเลยค่ะในการจี่ขนม เสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ เช็คว่าขนมของเรากลับด้านได้หรือยังนะคะ ให้เปิดดูด้านล่างแบบนี้ได้เลย ถ้าขึ้นเป็นสีเหลืองทองแบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านได้เลยนะคะ แล้วก็พลิกกลับไปกลับมาสักสองรอบสามรอบค่ะ จี่ให้ด้านนอกเขากรอบๆเกรียมๆนะคะ จะอร่อยมากๆเลย ดอกจันตัวใหญ่เลยนะคะ จี่ขนมลักษณะแบบนี้ให้ใช้ไฟอ่อนๆนะ ด้านนอกเขาจะกรอบด้านในจะนุ่มจะอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครมีกระทะสี่หลุมเหมือนของเบลนะคะ ให้ใช้เป็นกระทะเทฟลอนก้นแบน หรือว่ากระทะหินอ่อนก้นแบน ก็ใช้ทำได้เหมือนกันค่ะ ถ้าใครสนใจกระทะสี่หลุมที่เบลใช้อยู่ ก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันเดี๋ยวเบลใส่สูตรให้ทีในคอมเมนต์ค่ะ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ